สวัสดีค่ะ แอดวานเองค่ะ episode นี้นะคะ แอดวานมีตอนที่ 26 ของเรื่องตำนานเก้าสกุลมาฝากเพื่อนๆที่สนใจนะคะ เริ่มตอนที่ 26 ก็ในเวลาต่อมาค่ะท่าน8เนี่ยแล้วก็โมเซอร์ก็ได้เดินทางมาหาเอ้อเย่หงที่บ้าน แต่เมื่อพวกเขาทั้งสองคนมาถึงห้องนอนของเอ้อเย่หงก็กลับพบว่าเอ้อเย่หงนั้นนอนนิ่งไม่ได้สติไปเสียแล้ว โมเซอร์เธอจึงได้รีบตรวจดูอาการแล้วก็นำยาออกมาให้เขาดื่ม ส่วนท่าน8เองก็พยายามเรียก เอ้อเย่หงจนเขาได้สติขึ้นมา เมื่อเห็นเอ้อเย่หงลืมตาแล้วเนี่ยโมเซอร์ก็ขอตัวไปเตรียมผ้ามาไว้สำหรับเช็ดตัวให้เขา และปล่อยให้ท่าน8กับเอ้อเย่หงได้พูดคุยกันเพียงลำพังสองคน โดยที่ในระหว่างนั้นท่าน8พยายามพูดให้เอ้อเย่หงรักษาตัวเองให้ดี แต่ก็ดูเหมือนว่าเอ้อเย่หงจะรู้ว่าความจริงแล้วท่าน8ต้องการจะสื่ออะไร เขาจึงให้ท่าน8ขยับตัวใกล้เข้ามาแล้วกระซิบให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังว่า ด้านหลังกำแพงมีห้องลับ นายไปเถอะ หลังจากที่อ่านข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เผาทิ้งซะ ท่าน8ได้ยินแบบนั้นก็รีบตอบทันทีว่าเออเยี่ยววางใจเถอะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากที่ท่าน8มาถึงห้องลับที่ว่าแล้ว เขาก็ยืนพิจารณาสุสานจำลองตรงหน้าอยู่นาน จนในที่สุดก็พูดออกมาด้วยความสงสัยว่า ทางที่จะเข้าไปสุสานใต้ดินทำไมถึงได้กว้างใหญ่กว่าในเหมือง แท้จริงแล้วที่ที่พวกเราต้องการจะไป ก็เป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของภูเขาน้ำแข็ง ทันทีที่พูดจบเขาก็เริ่มดำเนินการราดน้ำมันลงบนสุสานจำลอง จากนั้นก็จุดไฟเพื่อเผาทำลายของทุกสิ่งที่อยู่ในห้องนี้ ขณะที่ท่าน8อยู่ที่ห้องลับของเอ้อเย่นั้นก็ได้เห็นแบบจำลองเหมืองที่สกุลหงสร้างไว้ ทำให้เขานึกคิดได้ว่าสุสานโบราณที่ว่านั้นดูเหมือนจะห่างไกลจากความคาดหมาย หนึ่งเปลวไฟจะต้องทำลายทุกสิ่งในห้องนั้นที่บันทึกเกี่ยวกับสุสานโบราณ ให้อันตรธานหายไปจากโลกนี้ตราบนิรันดร์อีกด้านของเมืองฉางซา เฉินผีได้สั่งให้แม่เล้าของหอโคมแดงส่งนางโลมไปประจบประแจงนายทหารคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกน้องของจางฉีซาน โดยที่นางโลมเหล่านั้นก็ได้ใช้มารยาหญิงอย่างสุดความสามารถ เพื่อที่จะให้นายทหารคนนั้นคายความลับเรื่องสุสานออกมา นายทหารคนนั้นที่ลุ่มหลงไปกับความสวยงามเบื้องหน้า พ่วงด้วยฤทธิ์ของสุรา จนท้ายที่สุดเขาก็หลุดปากออกมาว่า นอกเมืองฉางซามีขุมทรัพย์ บรรดานางโรมที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบพากันถามเขากลับทันทีว่าขุมทรัพย์เหรออยู่ที่ไหนเหรอคะ นายทหารก็ตอบกลับด้วยความมึนเมาว่าเมืองเก่านอกเมืองฉางซา พวกเธอรู้จักไหม นางโรมคนหนึ่งจึงตอบว่าพวกเราก็เคยได้ยินเรื่องเหมืองเก่ามาบ้างว่ากันว่ามีเหมืองเก่าที่นอกเมืองแต่ไม่มีใครเคยไปที่เหมืองนั้นเลยในช่วงหลายปีมานี้นายทหารจึงพูดต่อว่าก็ใช่ไงแต่ใต้เหมืองน่ะมีขุมทรัพย์นะขุมทรัพย์ที่ว่าน่ะอันตรายมากเลยพวกเธอก็รู้จักพ่อพระใหญ่จางกับเอ้อเย่แห่งเก้าสกุลไหมล่ะแม้แต่นายท่านสองท่านเนี้ยก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดออกมาไม่ได้แน่นายทหารก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้บรรดานางโรมฟังอย่างลืมตัวเพราะว่าเหล้านะคะเพราะว่าแอลกอฮอล์นั่นเองโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่าข้างนอกห้องที่เขากำลังนั่งดื่มกินนั้นมีชายคนหนึ่งกำลังยืนฟังเรื่องราวเหล่านั้นอย่างเงียบๆซึ่งชายคนนั้นก็คือเฉินผีนั่นเองเขายืนฟังทุกอย่างด้วยความพึงพอใจเพราะหมากที่เขาได้วางเอาไว้กำลังเป็นไปตามแผนอย่างที่เขาต้องการเรื่องราวของสุสานใต้เหมืองเป็นข่าวใหญ่แพร่กระจายไปทั่วฉางซาภายใต้ข่าวเรื่องสุสานเหมืองนี้ไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ชาวเมืองฉางซาเท่านั้นแต่ยังทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกขุ่นเคืองต่อจางฉีซานอีกด้วยพอได้รับข่าวสารผิดๆว่าจางฉีซานและเอ้อเย่หงต้องการฮุบสมบัติกันไว้แค่สองคนซึ่งข่าวสารผิดๆเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งในแผนการของเฉินผีที่จะทำลายจางฉีซานเช่นกันในเวลาต่อมาเฉินผีได้เดินทางไปที่เหมืองและให้ลูกน้องทำการตรวจสอบหาทางเข้าทุกจุดเขานั่งรออยู่นานจนกระทั่งลูกน้องเข้ามารายงานว่าหัวหน้าเหมืองเนี้ยถูกพังถล่มลงมาแล้วเข้าไปไม่ได้เลย เฉินผีจึงตัดสินใจเดินไปหาชิวเต๋อเข่าที่ยืนรอเขาอยู่อีกด้านหนึ่งของเหมืองจากนั้นก็ถามอีกฝ่ายหนึ่งว่าคุณชิวคิดจะขุดหินออกเหรอชิวเต๋อเข่าจึงพูดว่าคุณเฉินดูไม่ค่อยสบอารมณ์นะไปเจออะไรมาล่ะเฉินผีก็ตอบว่าเราเจอทางเข้าเล็กๆเพียงแต่เราขุดไปดูแล้วเล็กน้อยเหมืองเนี้ยถูกพังถล่มลงมาถ้าคิดจะเข้าไปก็ไม่ง่ายหรอกนะชิวเต๋อเข่าจึงพูดต่อว่าไอ้เหมืองเนี้ยใหญ่มากอีกทั้งถูกขุดมาหลายปีแล้วภายในก็เชื่อมต่อกันทั้งหมดฉะนั้นก็น่าจะมีทางเข้าอีกหลายทางเช่นกันผมว่าคุณน่ะไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ได้ตรวจทานให้ละเอียดรอบคอบเฉินผีสวนขึ้นทันควันว่าคุณก็พูดง่ายนี่คิดว่าปีนเขาเหมืองเนี่ยมันจะง่ายเหมือนกันงั้นเหรอเส้นทางเหล่านั้นน่ะถูกชะล้างไปด้วยน้ำฝนหมดแล้วแต่ชิวเต๋อเข่าก็ถามเขากลับว่าแล้วลูกน้องของคุณทุ่มเททำงานมากพอหรือยังล่ะคุณเฉินถ้าไม่มีทางเลือกอื่นน่ะก็เหลือแค่ทางเดียวจัดการทางเขาเหมืองที่ถูกถล่มนี่แหละ อีกด้านที่กองบัญชาการของลู่เจียนชินเขาก็ได้นัดกับฮั่วซานเหนียงมาพูดคุยเกี่ยวกับข่าวลือที่เกิดขึ้นโดยที่เขาก็เล่าให้อีกฝ่ายหนึ่งฟังว่าเนี่ยช่วงนี้ลือกันทั่วฉางซาเลยว่าจางฉีซานไม่สนใจใยดีกับเหล่าทหารที่เสียชีวิตไป แถมยังเอาขุนทรัพย์ทั้งหมดไปไว้กับตัวเอง ผมละอยากเห็นจริงๆว่าจางฉีซานจะรับมือกับพลังประชาชนได้อย่างไร ฮั่วซานเหนียงก็พูดว่าจางฉีซานกับการกระทำที่ไม่ชอบธรรมของเขา เขาคงไม่โทษฉันที่ฉันไม่ยื่นมือช่วยเหลือในเก้าสกุลหรอกนะ ต่อจากนี้ก็ถึงตาฉันละจากนั้นฮั่วซานเหนียงก็เดินทางไปที่คฤหาสน์สกุลจาง โดยที่จางฉีซานเป็นคนออกมาต้อนรับเธอด้วยตัวเอง ซึ่งเขาได้กล่าวทักทายเธอว่าเจ้าบ้านฮัวไม่ได้เจอกันนานซะเลย เชิญนั่ง แต่เนื่องจากสีหน้าของอีกฝ่ายดูไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นัก เขาก็เลยพูดว่าเจ้าบ้านฮัวดูอารมณ์ขุ่นเคืองนะวันนี้ ฮั่วซานเหนียงก็ตอบว่าพ่อพระใหญ่จาง เดี๋ยวนี้ชักจะโด่งดังใหญ่แล้วไม่ใช่หรือจางฉีซานจึงบอกว่าดื่มชาให้ชุ่มคอเถอะ ก็คือ <laughs> หยุดพล่ามก่อนนะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าฮัวซานเหนียงก็พูดต่อว่าชาของพ่อพระใหญ่เนี่ยคงรสชาติไม่เลว แต่คงไม่ทำให้ถึงกับชุ่มคอ ฉันเกรงว่าถ้าดื่มแล้วจะทำให้ฝืดคอเสียมากกว่ากระมัง จางฉีซานจึงถามว่าทำไมถึงได้พูดเช่นนั้นเล่าฮัวซานเหนียงก็ตอบว่าพ่อพระก็รู้อยู่แก่ใจ อย่ามาถามเลยดีกว่า ทุกคนก็รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่สุสานโบราณ ท่านเองก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด แทบจะติดอยู่ในนั้นไม่ใช่หรือ จางฉีซานก็ตอบว่าฉันเข้าใจเจ้าบ้านฮัว ว่าทำไมถึงเชื่อข่าวลือนั้นง่ายๆ ฉันเองก็อยู่ภายใต้กองบัญชาการเมืองฉางซาเป็นพลเมืองดูแลความสงบ ฉันจะเอาเวลาที่ไหนไปสนใจทำเรื่องแบบนั้นกันล่ะ แต่ฮั่วซานเหนียงก็พูดว่าพ่อพระใหญ่จางไม่ต้องมาแก้ตัวหรอก รู้ไว้ซะ เหมืองนั่นน่ะเป็นกรรมสิทธิ์ของสกุลฮัว จากบรรพบุรุษสู่รุ่นลูกรุ่นหลานมานานกว่า300 ปี ทุกสิ่งที่อยู่ในเหมืองล้วนเป็นของสกุลฮัวทั้งสิ้น ฉันคงไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรมากกว่านี้ ใครก็ตามที่อยากจะได้อะไรหวังไว้ในนั้น ผลที่ตามมาจะเป็นยังไงก็คงรู้ดี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคนคนนั้น จางฉีซานจึงพูดว่าเชื่อข่าวลือลวงโลกยังเป็นภัยในมิตรภาพของเก้าสกุล ฉันคิดว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องมาคุยกันเรื่องนี้ ฮั่วซานเหนียงก็บอกว่าเก้าสกุลเป็นเสาหลักมั่นคงของบ้านเมือง ยิ่งต้องรักษากฎของพวกเราอย่างเคร่งครัด เวลาไหนควรรับ เวลาไหนควรให้ ใครฝ่าฝืนก็ต้องถูกลงโทษ ถ้าไม่ยอมรับมาซะดีๆ พวกเราไม่รับประกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ฉันหวังว่าพ่อพระใหญ่จางจะไม่ทำเช่นนั้นอีก ยื่นมือมา จางฉีซานได้ยินแบบนั้นจึงถามทันทีว่าอะไรนะฮั่วซานเหนียงยื่นมือออกมาแล้วพูดต่อว่าขอให้พระใหญ่จางโปรดวางมือลงเพื่อยอมส่งมอบข้อมูลที่เกี่ยวกับเหมืองนั้นให้สกุลฮัว ถ้าไม่เช่นนั้นล่ะก็ แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบจางฉีซานก็ลุกขึ้นด้วยความฉุนเฉียว หยิบปืนจากฟู่กวานมาจ่อที่หัวของเธอแล้วพูดว่าหุบปาก ทำไมอย่างนั้น ฉันจะฆ่าเธอ จะให้พูดว่าไงดีหุบปากทำไมอย่างนั้นกูจะฆ่ามึงนะมันต้องเป็นประมาณนี้นะคะ ฮัวซานเหนียงรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างมากเธอตอบกับเขาด้วยความโกรธปนหวาดกลัวว่าคุณแต่จางฉีซานก็พูดเสียงดังว่าไสหัวไปฮัวซานเหนียงทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะจึงรีบตอบว่าเออแล้วก็รีบออกไปจากคฤหาสน์สกุลจางอย่างรวดเร็วโดยที่ในใจของฮัวซานเหนียงก็คิดว่าจางฉีซานวันนี้คุณฉีกหน้าฉันจนอัปยศอดสูวันข้างหน้าจะต้องชดใช้ให้หลายร้อยเท่าพันทวีจากนั้นจางฉีซานก็เดินทางไปพบกับท่านแปดที่บ้านและได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ท่านแปดฟังแล้วถามท่านแปดอีกว่าหลังจากออกมาจากอุโมงค์เนี่ยนายเจออะไรไม่ชอบมาพากลบ้างหรือเปล่าบางครั้งก็รู้สึกเหมือนควบคุมร่างกายไม่ได้บางทีก็รู้สึกกระวนกระวายแปลกๆแต่ท่านแปดก็ตอบว่าไม่มีนะเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือจางฉีซานจึงตอบว่าหลังจากกลับออกมาจากอุโมงค์ฉันก็รู้สึกเหมือนมีเงาบางอย่างอยู่ข้างหลังฉันแต่พอหันกลับไปก็ไม่เห็นมีอะไรอย่างวันนี้ที่ฮั่วซานเหนียงมาเตือนฉันว่าไม่ให้ยุ่งกับเหมืองนั้นจู่ๆฉันก็รู้สึกอยากฆ่าคนขึ้นมาทันทีฉันรู้สึกเหมือนว่าควบคุมตัวเองไม่ได้ท่านแปดจึงอุทานออกมาว่าแปลกอะไรเช่นนี้โฟเยี่ยท่านแน่ใจไหมว่าอาการนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาจากอุโมงค์นั่น เมื่อเห็นอีกฝ่ายพยักหน้าตอบเขาก็พูดต่อว่าสกุลฉีของฉันน่ะนะอยู่มานาน100 กว่าปีแล้วในบรรดาบรรพบุรุษของเราเนี่ยคนหนึ่งมีพลังวิเศษเขามีทั้งศาสตร์และการดูฮวงจุ้ยหยินหยางและวัฏจักรลัคนาชะตาชีวิต รวมเป็นโหราศาสตร์หนึ่งเดียวหลังจากนั้นทุกคนก็รู้กิตติศัพท์การทำนายของสกุลฉีเสียดายที่ผู้สืบทอดไม่หลงเหลือวิชาความรู้แทบจะสูญหายไปแล้วตอนที่ฉันได้รับการสืบทอดมาก็แทบไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแต่กระจกผู้พิทักษ์ว่ากันว่ากระจกนี้ช่วยปัดเป่าพยันอันตรายและความชั่วร้ายได้ฉันเองก็พกติดตัวมาตั้งหลายปียันจนถึงตอนนี้เลยเจ้ากระจกนี้สามารถสะท้อนวิญญาณดุร้ายแล้วก็เผยธาตุแท้ออกมาลองดูสิ ท่านแปดพูดพร้อมกับยื่นกระจกออกมาให้แก่จางฉีซานเมื่อเห็นอีกฝ่ายรับไว้เขาก็ขอตัวออกไปเติมน้ำโดยทิ้งให้จางฉีซานนั่งส่องกระจกดูตัวเองอยู่เพียงลำพัง ขณะที่เขากำลังนั่งส่องกระจกอยู่นั้นเขาก็เกิดเห็นภาพในอดีตสมัยที่พ่อของเขายังมีชีวิตอยู่จางฉีซานกับพ่อของเขาได้ต่อสู้กับกลุ่มผู้ร้ายจนพ่อของเขาถูกปืนยิงเสียชีวิตทำให้เขาต้องนำร่างพ่อของเขาไปฝังไว้ที่สุสานซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็ถูกตัวอะไรบางอย่างบินเข้ามาจู่โจม เมื่อท่านแปดเดินเข้ามาเห็นจางฉีซานนั่งนิ่งไปนานจึงทำการเรียกสติของอีกฝ่ายให้กลับมาแล้วถามว่าดูอะไรอยู่หรือจางฉีซานตอบว่าฉันเห็นพ่อของฉันจากนั้นฉันก็เห็นอะไรบางอย่างเข้ามาโจมตีนายยังจำศพทหารบนรถไฟปริศนานั้นได้ไหม ศพเหล่านั้นคว่ำหน้าลงหมดเลย เหมือนถูกบางอย่างกดทับลงไป ตอนนี้ฉันเองก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับฉันเอาไว้ นายคิดไหมว่าบางทีมันอาจจะไม่ใช่บางสิ่ง แต่ว่ามันเป็นคนนี่แหละ ท่านแปดจึงบอกกับจางฉีซานว่าโฟเยี่ยดูจากที่ท่านเล่ามาแล้วคงไม่มีอะไรรุนแรงมาก ท่านควรจะพักผ่อนให้มากกว่านี้ วางใจเถอะฉันจะรีบหาวิธีแก้ให้เร็วที่สุด จางฉีซานจึงตอบว่างั้นก็อย่าเพิ่งบอกใครนะ ท่านแปดจึงตอบว่าได้ฉันเข้าใจ ทางด้านของลู่เจียชินนะคะ หลังจากที่เขาได้เข้าไปพบกับจางฉีซานเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องสุสานเหมือง แต่ว่าไม่สำเร็จไม่ได้อะไรออกมาเลย เขาก็ได้กลับมาที่กองบัญชาการแล้วก็ปรึกษากับเฉินผี โดยเขาได้บอกกับเฉินผีว่าต้องการใช้แผนอื่น ซึ่งนั่นก็ทำให้เฉินผีรู้ได้ทันทีว่าความหมายของเขาก็คือ เขาถามลู่เจียนฉินขึ้นมาทันทีแกต้องการจะยืมมืออาจารย์ฉันงั้นหรือลู่เจียนฉินจึงถามเขาว่าทำไมยังนับศิษย์นับอาจารย์กับเขาอยู่เหรอ เฉินผีก็บอกว่าก็ฉันสงสัยจางฉีซานจงใจทำให้อาจารย์แม่ฉันตาย ทำไมอาจารย์ยังนับมันเป็นพี่น้องอยู่อีก ลู่เจียนฉินจึงตอบว่ายังไม่เข้าใจอีก เมื่อไม่มีผู้หญิงมาเป็นอุปสรรคก็ไม่มีอะไรทำให้พวกเขาวางมือได้ จางฉีซานไม่เพียงแต่เป็นผู้บัญชาการในเมืองฉางซา แต่ยังเป็นผู้นำของเก้าสกุลอีกต่างหากเก่งว่าคนประจบประแจงเขาจะมีมากนะสิ เฉินผีจึงพูดขึ้นว่าอาจารย์ของฉันไม่ใช่คนเช่นนั้นแน่ ลู่เจียนชินจึงบอกว่าเฉินผีโลกสวยไปแล้ว เอ้อเย่หงคนนี้น่ะก็เข้าไปในสุสานกับจางฉีซานนั่นแหละ จากนั้นลู่เจียนชินก็บอกกับเฉินผีว่าเนี่ยเขาจะส่งหน่วยจับกุมไปจับตัวเอ้อเย่หงมาทำให้เฉินผีพูดขึ้นทันทีว่าแกดูถูกอาจารย์ฉันเกินไปแล้ว ต่อให้เหลือแค่ลมหายใจสุดท้ายแกก็ไม่สามารถทำอะไรเขาได้หรอก ในเวลาต่อมาลู่เจียนชินก็ได้นำหน่วยเข้าจับกุมเข้าไปที่บ้านสกุลหงแล้วก็จับเอ้อเย่หงโดยนำปืนจ่อหัวเขาไว้ เนื่องจากเอ้อเย่หงยังคงอ่อนแรงจากการลงสุสานเหมืองอยู่ทำให้ไม่สามารถที่จะขัดขืนทางร่างกายได้ทำได้เพียงแค่ใช้คำพูดเพื่อปฏิเสธก็เท่านั้น ลู่เจียนชินเห็นอีกฝ่ายไม่ยอมให้ความร่วมมือจึงได้ขู่เอ้อเย่หงว่าจะยิงหัวของเขาเสียแต่ทันใดนั้นเฉินผีก็รีบเข้ามาห้ามไว้แล้วก็บอกกับลู่เจียนชินว่าฉันสัญญากับอาจารย์แม่ไว้ว่าจะปกป้องดูแลท่านอาจารย์เป้าหมายแกคือจางฉีซานทำไมแกถึงมาเล่นงานอาจารย์ฉันล่ะถ้าแกทำอาจารย์ฉันเจ็บแล้วก็อย่าหาว่าฉันไม่ปราณีนั่นทำให้เอ้อเย่หงพูดขึ้นทันทีว่าเฉินผีถ้านายเห็นแก่อาจารย์แม่จริงๆแล้วแล้วก็นายก็ไม่ควรไปสุมหัวกับพวกมันหรอกเฉินผีจึงหันไปตอบว่าแล้วถ้าท่านใส่ใจอาจารย์แม่ท่านจะปล่อยให้เธอตายในอ้อมแขนโดยที่ท่านเอาแต่มองไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือ ประโยคนี้ถึงกับทำให้เอ้อเย่หงแทบจะทรุดลงไปเลยทีเดียวทำให้ลู่เจียนชินใช้โอกาสนี้จับตัวเอ้อเย่หงไปได้ในที่สุด เมื่อจางฉีซานทราบข่าวว่าเอ้อเย่หงถูกลู่เจียนชินจับตัวไป เขาก็รีบบึ่งไปยังกองบัญชาการของอีกฝ่ายทันทีแล้วก็ถามลู่เจียนชินว่าจับเขามาทำไม ลู่เจียนชินตอบว่าเออเย่ผมถูกสั่งให้จับเขาและจะไม่จับก็ไม่ได้ มีข้อมูลว่าเขาเข้าไปในสุสานโบราณ บางคน อ๋อ เขาก็เป็นนายทหารของท่านนี่ หลังจากไปดื่มสุราเขานาลีที่หอนางโลมจุ๋ยหง เขาก็ไปทุกที่เที่ยวบอกข่าวสุสานโบราณ เขาเป็นพยานให้ร้ายกับเอ้อเย่หง จางฉีซานจึงพูดว่าอาชญากรที่ป้ายความผิดให้ฉัน แล้วนายเติมเต็มให้เรื่องนี้มันเป็นจริงแต่ลู่เจียนชินก็พูดว่าเขาอาจจะเป็นอาชญากรหรือไม่ฉันไม่รู้ แต่หลังจากโบยเขาไปไม่กี่แซ่เจ้านั่นก็บอกว่าท่านกับเอ้อเย่หงพาพวกเขาเข้าไปในเหมือง ส่วนเอ้อเย่หงนั้นคนนี้มีหนังเหนียวมาก ตั้งแต่มาถึงเขาก็ไม่ปริปากพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ผมอยากให้พวกเขาประจันหน้ากันจางฉีซานจึงพูดขึ้นว่าเจ้าอาชญากรนั่นกล่าวคำวาจาน่ารังเกียจไม่กี่คำกับนางโลม นายก็คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วหรือ นั่นเป็นการทำงานที่ถูกต้องของคนมีสมองหรือ ลู่เจียนชินจึงพูดว่าถ้าอย่างนั้นพี่ชีซาน ผมขอถามอย่างหนึ่ง เหมืองนั้นน่ะจะเป็นท่านหรือไม่ จางชีซานเงียบไปคู่หนึ่งก่อนจะตอบว่าถ้าฉันเข้าไปแล้วจะทำไม หรือถ้าฉันไม่เข้าไปแล้วจะทำไมลู่เจียนชินจึงบอกว่าถ้าท่านทำผมก็จะรายงานเบื้องบนทันที ถ้าหากว่าไม่ผมก็จะจับคนพวกนี้เป็นตัวประกัน จางฉีซานจึงตอบกลับอย่างเด็ดขาดก่อนที่จะจากไปว่าถ้านายอยากจับใครสักคนล่ะก็จับฉันสิ ฉันจะไปอธิบายเป็นการส่วนตัวกับเบื้องบนเอง เอเยหงนั้นเป็นคนจากตระกูลที่มีชื่อเสียงในฉางซา นายกล้าลองดีกับเขาฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยแน่อย่าลืมสิ นอกจากฉันจะเป็นหัวหน้าบัญชาการแล้ว ฉันยังเป็นผู้นำเก้าสกุลเมืองฉางซาอีกด้วย ถ้านายกล้าที่จะแตะต้องเขาแล้วก็ ฉันไม่ยอมแน่ โอ้โห เรื่องนี้นะคะ แอดว่ามีความ <laughs> ยิ่งกว่าความเป็น boy love นะคะสำหรับคู่ของเอเย่หงแล้วก็โฟเยี่ยของพวกเราค่ะ เดี๋ยวไว้มาติดตามกันต่อในตอนที่ 27 นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ